Cloning เสียงตัวเองไปพูดฝรั่งอย่างโปรด้วยงบ 35 บาท
This is a review of the NuPhy Air 75 keyboard. I purchased this item because my old
วิธีการก็ง่ายมาก ๆ นะครับ ให้เรานะฮะมาที่เว็บ AI ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า elevenlab.io นะครับ จากนั้นสมัครแพ็กเกจ Starter นะครับ ซึ่งในเดือนแรกเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายแค่ 1 ดอลลาร์หรือว่า 35 บาทเท่านั้น จากนั้นกดเข้ามาที่ Voice Lab นะครับ กดบวกนะฮะ เลือก Instant Voice Cloning จากนั้นก็ให้ใส่ไฟล์เสียงพูดของเราเนี่ยเข้าไปนะครับ ตัวไฟล์เสียงของเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพูดภาษาอังกฤษนะฮะ พูดไทยปกติได้เลยสำคัญก็คือต้องชัดเจนและไม่มีเสียงดนตรีหรือว่าเสียงรบกวนนะครับ ระยะเวลาประมาณ 1 นาทีเนี่ยกำลังดีนะฮะ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กด add voice เข้าไป ทีนี้เราก็จะมีเสียงของเรานะครับ เอาไว้พูดภาษาอังกฤษแล้ว เวลาจะใช้งานเนี่ยเราจะต้องใช้ ChatGPT นะครับในการ gen ข้อความที่เราต้องการก่อนนะฮะ เช่น ถ้าเกิดผมอยากที่จะทำคลิปรีวิวคีย์บอร์ดสักตัวเพื่อที่จะเอาไปใช้ในคลิปสำหรับ Amazon Influencer แบบนี้ ผมก็จะสั่ง gen ข้อความออกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ใน Eleven Lab นะฮะ แล้วก็เลือกเสียงของเราที่เราทำเอาไว้ จากนั้นก็กด generate นะครับ ผมก็จะได้เสียงออกมา เอามาตัดต่อใส่ในคลิปวิดีโอรีวิวคีย์บอร์ด มันก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ
This is a review of the NuPhy Air 75 keyboard. I purchased this item because my old keyboard was becoming worn out and I wanted to upgrade to a more ergonomic and user-friendly option. Its compact design and wireless connectivity make it perfect for on-the-go use. My experience with this keyboard so far has been nothing short of amazing. The keys are a joy to type on, with just the right amount of tactile feedback. The wireless connection is strong and reliable, ensuring a lag-free experience. All in all, the NuPhy Air 75 has truly transformed my typing experience. Its ergonomic design and user-friendly features have significantly improved my productivity and comfort level. I am thoroughly impressed with the quality and performance of this keyboard.